อ่ะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างที่ ห้าจุดสองหก ก็คือ เขาให้เราหาพื้นที่ของระนาบ x บวก สอง y บวก สาม z เท่ากับหกอยู่ในอัตภาคที่หนึ่งหรือว่า quadrant ที่หนึ่งครับ นั้น ก็คือ เขาให้ s นะครับก็คือ เวลาทำก็คืออันนี้นะครับก็คือ ตัวอย่างที่ ห้าจุดสองหก เนี่ยเวลาเราพอต พอตค่าพื้นที่ของระนาบ x บวก สอง y บวก สาม z เท่ากับหกเนี่ยก็คือระนาบตรงนี้ครับ ตรงนี้ ก็คือรูปที่ ห้า ห้าจุดสองสอง เอ นะครับประมาณนี้ ฉะนั้น ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราแทน x เท่ากับศูนย์ครับ ซึ่ง ถ้า x เท่ากับศูนย์ครับ พื้นที่ของมันก็อยู่ ระนาบนี้ก็คือระนาบตรงนี้แต่ถ้าเกิด y เท่ากับศูนย์พื้นที่ของมันก็จะอยู่ในระนาบนี้ แต่ถ้าเกิด z เท่ากับศูนย์ พื้นที่ของมันก็คืออยู่ระนาบ xy ก็คือระนาบนี้ฉะนั้น เวลาพื้นที่ พื้นที่ของค่าฟังก์ชันเชิงระนาบครับ เวลาเวลาเราอยากจะรู้ว่า ระนาบนั้นอยู่บนแกนไหนถ้าเกิดแกนนั้นมีค่าเท่ากับศูนย์อย่างสมมติ ถ้า x เท่ากับศูนย์เนี่ยแสดงว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ระนาบ sy ก็คือระนาบนี้ หรือ ถ้า x เท่ากับศูนย์ก็อยู่ระนาบ xz ก็คืออยู่ตรงนี้ หรือถ้า z เท่ากับศูนย์ก็อยู่ระนาบ xy ก็คือระนาบนี้ ฉะนั้น แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของระนาบ x บวก สอง y บวก สาม z เท่ากับหกก็คือระนาบตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้มันจะมี จากรูปที่ ห้าจุดสองสอง ก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สามมีสี่มีสี่ระนาบครับ ฉะนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราจะหา เขาจากโจทย์นะครับก็คือเขาให้เราหาพื้นที่ของ x บวก สอง y บวก สาม z เท่ากับหกฉะนั้นพื้นที่ที่เขาจะต้องการหาก็คือระนาบนี้นะครับก็คือระนาบนี้ ระนาบที่วางตัวอยู่ตามแนวแกน x แกน y แกน z ประมาณนี้ ฉะนั้น ก็จากทฤษฎีหาพื้นที่ที่ผ่านมานะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะหาพื้นที่ของระนาบ x บวก สอง y บวก สาม z เท่ากับหกเนี่ย เราอยากจะหาพื้นที่โดยพิจารณาว่าให้เงาให้เงาของพื้นที่ x บวก สอง y บวก สาม z เนี่ยไปตกกระทบลงบนระนาบไหน ถ้าถ้าเราให้ เงาของมันไปตกกระทบลงบนระนาบ xz ก็คือ ก็คือหาก็คือใช้สูตร อีกสูตรหนึ่งครับ แต่ถ้าเกิดว่าเงาของมันไปตกกระทบอยู่ในระนาบ sy ก็ใช้อีกสูตรหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเงาของระนาบ x บวก สอง y บวก สาม z ตกบนระนาบ xy ก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งฉะนั้น สูตรเพื่อให้ เอาละเขาเรียกว่าเพื่อให้ง่ายที่สุดเราก็เอาเอาสักเอาเอาเอาสักอันหนึ่งครับกรณีนี้ก็คือเราให้ค่าเงาหรือว่าเงาของพื้นที่ระนาบ x บวก สอง y บวก สาม z ตกอยู่ตกบนระนาบ x x y ก็คือระนาบนี้ฉะนั้นถ้าเราให้ ให้เงาหรือว่าให้ให้เงาของพื้นที่ ผิวของระนาบ x บวก สอง y บวก สาม z ตกบนระนาบ x y เนี่ย มันก็สามารถที่จะเขียนได้อีกรูปหนึ่งก็คือเป็นรูปที่ ห้าจุดสองสอง บี ฉะนั้นก็คือ กรณีนี้ก็คือ ถ้าถ้าถ้าตกกระทบลงบนระนาบ x y เนี่ยก็แสดงว่าค่า z เท่ากับศูนย์ จากสมการนี้ถ้าเกิดว่าค่า z เท่ากับศูนย์นั้น สมการมันก็จะเหลือเป็นแค่ x บวก สอง y เท่ากับหกครับฉะนั้นก็คืออันนี้เงาของระนาบ x บวก สอง y บวก สาม z เท่ากับหกตกตกอยู่ในระนาบ x y ฉะนั้น ก็คือสมการก็จะเหลือเพียงแค่ อ่า <coughs> อ่า x บวก สอง y เท่ากับหกฉะนั้น ถ้า y เท่ากับศูนย์ ถ้า y เท่ากับศูนย์ x ก็เท่า x เท่ากับหก หรือถ้า x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับหกส่วนสองก็คือสามก็คือตรงนี้ฉะนั้นก็ก็คือเขาเรียกว่าเงาของมันตกอยู่ในระนาบ x y ฉะนั้นเราก็ใช้สูตรครับ ถ้าเกิดเงามันตกอยู่ในระนาบ x y เราก็ใช้สูตรนี้ในการหาพื้นที่ก็คือใช้สูตรที่ ห้าจุดห้าเจ็ด เอ นะก็ใช้สูตร ฉะนั้นจากสูตร ห้าจุดห้าเจ็ด เอ เนี่ยก็คือ การหาพื้นที่ผิวของระนาบ S มีค่าเท่ากับ integrate สองชั้น square root curl z by curl x กำลังสอง บวกด้วย curl z by curl y กำลังสองบวกหนึ่งแล้วก็ diff a ฉะนั้นเราก็ใช้สูตร ห้า ห้า ห้าจุดห้าเจ็ด เอ ในกรณีที่เงามันตกกระทบอยู่ลงบนระนาบ x y นะก็ใช้สูตรนี้ จากนั้นพอได้เราโจทย์แล้วเราก็ย้ายตัวแปรนะครับ ก็จะได้จากสมการระนาบ x บวก สอง y บวก สาม z เท่ากับหก เราก็ลองย้ายตัวแปรว่า จากสมการนี้นะครับก็จะย้ายตัวแปรได้ z เท่ากับ สามลบหนึ่งส่วนสาม x ลบสองส่วนสาม y จากนั้นเราก็หาว่าถ้า curl z by curl x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ลองดูครับถ้า curl z by curl x curl สามเท่ากับศูนย์จากนั้น by curl x ก็จะเหลือเป็นแค่ ลบหนึ่งส่วนสามเพราะว่า ถ้าเทียบกับตัวแปร x ตัวแปร y ก็จะถูกมองเป็นค่าคงที่ฉะนั้น curl ลบสองส่วนสาม y ก็ได้เท่ากับศูนย์ ฉะนั้น curl z by curl x ก็จะเหลือเป็นแค่ลบหนึ่งส่วนสาม ถัดมาหา curl z by curl y บ้าง curl z by curl y ก็คือเทียบกับตัวแปร y ฉะนั้น ก็จะเหลือก็จะได้เท่ากับลบสองส่วนสามฉะนั้นอันนี้ก็คือเพราะว่า curl สามลบหนึ่งส่วนสาม x มองเป็นค่าคงที่ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ฉะนั้น curl z by curl y ก็จะเหลือเป็นแค่ลบสองส่วนสามครับประมาณนี้ จากนั้นเราก็แทนค่าเข้าไปในสูตรครับ ก็คือ พื้นที่ S นะครับมีค่าเท่ากับ integrate สองชั้นคือ z by คือ x กำลังสองบวกด้วยคือ z by คือ y กำลังสองบวกหนึ่ง diff a จากนั้นเราก็แทนค่าเข้าไปคือ z by คือ x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสามแต่คือ z by คือ y ก็ลบสองส่วนสามแทนค่าเข้าไปนะครับ ก็จะได้เท่ากับ square root สิบสี่ส่วนสามนะครับ diff a ทีนี้เรารู้ว่าจากจากรูป ห้าจุดสองสอง บี เนี่ยพื้นที่นะพื้นที่ diff a ตรงนี้ก็คือมันเป็นสี่สามเหลี่ยมมุมฉาก สูตรของมันก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ฐานก็คือสามสูงก็คือหกฉะนั้นก็แทนค่าตรง diff a ไปเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ฉะนั้นค่าที่ได้ของการ integrate หาพื้นที่ก็คือสาม square root สิบสี่ หน่วย เอ้ยสาม square root สิบสี่ ตารางหน่วยประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆในการ integrate หาพื้นที่ของระนาบในปริภูมิสามมิตินะครับ